สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อแอก็มาถ่ายคลิปน้องใบบุญกับท้าวโชคชัย ให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง พ่อเพิ่นแน่ เพิ่นก็อยู่นี่แหละ พ่อเพิ่นล่ะ นางใบบุญก็อยู่นี่ แม่จีดเพิ่นก็คาเวียก เพิ่นให้พ่อแอถ่าย ติดตามไปนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็พ่อเพิ่นก็เอาลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง เอานมให้ลูกกิน เพิ่นก็เอาอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนเพิ่นเอาบ่ได้ถ่าย ส่วนหลายก็มีแม่จีดเอา ใบบุญเพิ่นก็ยังอยู่ใน ยังอยู่นำเอื้อยไข่มุก พ่อเพิ่นก็มาเอาน้องโชคชัยพี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดเวียกกับเพิ่นบ่ได้ ยังอยู่ทำใจก่อนเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไป พู้นแหละ เพิ่นว่าเบิดเดือนนี้สิไป เพิ่นก็บ่ได้ปะได้ถิ่ม เพราะว่าทางพุ้น ทางสาวแปงบ่าวอินเพิ่นก็ช่วยเหลือเนาะ เงินคำโมทานเพิ่นก็ได้ให้กู้ให้ยืม ก็บ่ปะบ่ถิ่มเพิ่น ยังสิไปเฮ็ดนำเพิ่นคือเก่า ตามเพิ่นเว้า บ่าวถ้ำมา เพิ่นก็ช่วงนี้ก็ยังทำใจอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปเทื่อ ยังอยู่นำลูกนำเต้าก่อน ยังอาลัยอยู่พี่น้องเอ้ย ในเมื่อว่านางกุ้งเพิ่นบ่อยู่นำแล้ว เพิ่นก็อยู่คนเดียว ก็อยู่ทำใจก่อน ส่วนระยะหนึ่งแล้วก็สิไปทำงานต่อบ่อนเก่าหั้นแหละ เป็นจั่งใด ทำ สิไปเฮ็ดนำเพิ่นคือเก่าหรอวะ
ไปแล้ว หมดเดือนก่อน หมดเดือนก็จั่งสิไป อยู่เล็กน้อยก่อน
เพิ่นอยู่ทำใจกับลูกก่อนพี่น้อง เพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้เนาะ การจากไปแบบกะทันหัน คือว่าเพิ่นโซ่ก็บ่เหิงพี่น้อง บุดเดียวก็ไปแล้ว ปัวปิ้นปัวหยังนำก็บ่ทัน แต่ก่อนก็ว่าสิไปฮอดเมืองไทยพู้นแหละ เก็บกำเงินนำอ้ายนำน้อง กู้ยืมไป แต่ว่าสุดท้ายก็หมอเพิ่นว่าสมองตายแล้ว บ่สามารถอันปัวได้ เอาไปก็เสียเงินซื่อๆ เพิ่นว่า ก็เลยเอากลับมา ก็จบชีวิตลงอยู่นี่เนาะ นี่ก็เพิ่นเอาลูกเพิ่นกินนมพี่น้อง ทุกครั้งเพิ่นก็เอาอยู่ หากบ่ได้อันนั้น บ่ได้ถ่ายเอาเพิ่นพี่น้อง ส่วนหลายก็อยู่กับแม่จีด แม่จีดเพิ่นก็เอาน้ำพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างบ่วง อยู่ไปก็เฮ็ดไปในนี่แหละ มันบ่มีผู้เฮ็ดแล้วเด้ แม่จีดเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างบ่วง
สบายดีพี่น้องล้างถ้วยได้มื้อนี้ ซักเครื่อง ซักเครื่องล้างถ้วยล้างบ่วงเอาน้ำใส่ในพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายก็เพิ่นก็ยากหลาน ช่วงนี้พ่อแอก็ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยๆกันพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด มันยากก็ยากนำกัน ก็สู้ซนไปพี่น้อง ก็ล้างถ้วย พ่อแอก็นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถ้วยบ่วงก็มื้อหนึ่งล้างเทื่อหนึ่งก็มันก็อยากหลายแน่พี่น้อง
บามือล้างพี่นะ
เพิ่นบามือแน่
บามือล้าง เฮากับมันบ่หลายคนปานใดนะ บาเวลา คันหลายคนได้ล้างคู่มื้อ ใส่จานใส่เปื้อน อันนี้แค่นี้มันบ่หลายคน สองมื้อสามมื้อล้าง
จ๊ะเอ เด้เพิ่นออกมาแล้วพี่น้อง เพิ่นอันนี้เด้อ แค่ว่าสิเอาเพิ่นแล้วเพิ่นปบพี่น้อง ไปปะก่อน ไปปะก่อน หันมาแล้วบาดนี้ ย่านพ่อเฒ่าไปปะ ที่ละอยู่กับหลาน
มาหาน้องไป
บังยังอะนะ ออกมา ออกมา
ไป มาหาน้องมา
เด้อ เอา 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 โอ้ อยู่กับลูกกับหลาน พ่อแอกับแม่จีดพี่น้อง
คือบดเอาอย่างมาเฮ็ดนี่มันแข็งมันบ่เปื่อย
อ๋อ เฮ็ดหยัง
เพิ่นไปอยู่นำแม่เฒ่าลำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็มาอบอุ่นคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง ก็ช่วงนี้ฮะ ยังมีลุงป้าอาวอามาอบอุ่น เพราะว่ามันยังใหม่อยู่กะ
อันนี้เจ็บแล้ว
เพิ่นก็ได้มาเล่นนำมื้อหนึ่งสี่ห้าคน
ขานะแข้ง แข้งขา
อ้าว มา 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 บายบาย มา
บายบายเฒ่า บาย
ใบบุญเอ้ย มาพี่ มา มาหาเฒ่ามา กำลังซนพี่น้องเอ้ย แล่นพุ้นแล่นพี้ มา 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 มา
นอนยกแขนขึ้นเด้อ
เพิ่นไกวลูกเพิ่นเด้อพี่น้อง
นอนแล้ว
นอนหลับแล้ว ท้าวโชคชัยนอนแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นนอนนำพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นก็ไกว ไกวลูก
นอนอยู่เปรตอะจังไปบุญจะมากวดมัน
มันนอนอยู่อู่เลยวิทย์ใบบุญมันดื้อ
เหยียบ
มันย่างไปเหยียบไปโคม จกหน้าแย่ตา นิ้วมือมันแย่แล้วได้
จกตาไว้บ่ได้
มันบ่แล้วมีแต่เฮาเอาขึ้นอู่แล้วก็วิทย์ดอก
ขึ้นอู่มันเฮ็ดบ่ได้
มันเฮ็ดหยังบ่ได้ ได้ระวังพี่น้องเอ้ย ฮักษาท้าวโชคชัยนี่ เอื้อยผัดซน เอื้อยดื้อ แคมบ่ครัวกับเหยียบโคมไป
บ่เจอได้ บ่ซนได้
อู่นี่ก็อู่ลึกเด้ จะอู่บ่ลึกก็มืองม
ได้ๆ ฮะ คันเพิ่นเครียดแล้วแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ล้มลงเกือกแล้วได้ เพิ่นฮ้าย มา มา หาเฒ่ามา หาเฒ่ามา อยากกินข้าวบ่ ปั้นข้าวให้เพิ่นกินพี่น้อง กินข้าว กินข้าวหล้าบ่ จ้ำน้ำคั่วอันนั้น คั่วหมู มันบ่กินพี่น้อง นี่แหละ สองเฒ่าอยู่แต่นำลูกนำหลาน จากนี้ไปก็บ่ได้เฮ็ดคลิปไปหาอยู่หากินแหละพี่น้อง เฮ็ดแต่นำลูกนำหลานนี่แหละ เด้ๆๆๆ
เด็กน้อยมันก็สิไปเชื่อ
มา มา เฒ่าเอาให้มา เนี่ย อ๋อ เอาเนี่ย นี่ๆๆ จกเอาเอง เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ เดี๋ยวตัวนี้มา กินข้าว กินก็บ่แม่นกินดอก หลิ้นพี่น้อง ถิ่มนำ อยู่กับหลานแต่ละมื้อสองเฒ่าก็ได้
พ
เฮงแล้วนะ ถือว่าเฮงแล้วเด้อ
เพิ่นเว้าเรื่องหวยเรื่องเลขพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องความฝัน
เว้ามั่วไปเถอะ
เว้ามั่วก็คือบ่เว้ามั่วก็ฝันดี ฝันใส่ชุดขาวถือว่าบ่อยากลอยเลยได้
แม่จีดก็ล้างถ้วยแล้วแหละพี่
เอานี่ละ เอานี่ อย่าจับมัน มันบ่ให้จับ เอานี่ นี่ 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 ห่อนี่ เอาลูกเอา
บ่ให้จับเลยย่า
อันนี้ นี่ นี่ ป้าแม่นี่ ดูเด้
ย่าแล้วอยู่นำอ้าย
มาพี่น้องแล้ว เวียกแล้ว ล้างถ้วยแล้วก็กินอันนั้น มากินเผอนำกันพี่น้อง ไปซื้อเผอมากิน อยากข้าว มากินข้าวเช้า
ไปเด้อลูก อย่าเด้อเด้อ
มากินเผอต่อพี่น้อง ยังบ่แล้ว แล้วแต่ล้างถ้วยจังซี่ ยังเวียก
อ้ายตัวนอนบ่าแขนอยู่นี่ แบมืออยู่นี่ นอนอยู่นี่
นอนลูกชายไป เบลล่าเอานี่ลูกเอาลูกชิ้นนะ อ่ะ อ่ะเออเอาจับเอาลูกเย็นแล้วเออกิน <laughs> เออขนมอีหลายพออยู่พอ ลงไปห้าเวียดเวียดเอาขนมใหายสองถุง
ใส่ที่รถ แม่
ลืมเห็นครับ ก็เอา ไม่อยากใส่นี่เนี่ยยำมันอ่ะ ให้มันเนี่ยเพชร
เห็นอายเด้เห็นหน้าเมาอย่ารับนะ
รับนะ
มันรับจะโดนน้ำนอนมันกินนมกระไร ชงใหม่
รับนะ เราจะได้เห็นเวียกมันลูกเนาะ กิน คนนี้แซ่บนี่แซ่บ
โอ้มันกัดแล้วมันทิ่มร้ายมันจะไปบุญนะ
อ่ะ กิน กินผักให้โตเร็วๆ เอา ไม่เท้าออกหายเดิม เท้าก็เลือดออกหายเริ่ม เออ เออเอาซะลูกเอาซะ เอาซะ เออเอาซะอีหละกินซะ no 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 อ่ะพามาเจตู้ผู้ใครเปิดตู้ผู้ตึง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 เอาตึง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 เอาตึงตึงฮะเด็เอาฮะเด็ ฮะเด็ มันบอกใครเสพตู้ค่ะ พอดเนาะ ตึงไว้ลงวะตึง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  อยากกินบ่เป็นลูก หากินนม ตึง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  แล้วพี่น้องคลิปนี้มาคนนี้ลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อลาไปก่อนบ๊ายบาย ลาไปก่อนลาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย